รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ใหม่ อีซูซุ มิว เซเว่น ช้อย
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับสาระความรู้ดีๆ เรื่องสุขภาพนะครับ ทุกวันจันทร์ ห้าโมงเย็นกับรายการ Doctor Smith ครับ เย้ และในวันนี้นะครับเรายังอยู่กับน้องๆที่บ้านนนทภูมิจังหวัดนนทบุรีนี่แหละครับน้องๆที่นี่นะครับช่วยเหลือตัวเองได้ดีทุกคนเลย แถมยังทำกิจกรรมได้หลายอย่างเลยแหละครับ ครับและรายการ Doctor Smith ของเราในวันนี้นะครับจะพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับความพิการครับทั้งเรื่องสาเหตุนะครับการรักษาและก็การป้องกันครับและในวันนี้นะครับผมได้รับเกียรติครับจากท่านอาจารย์ผู้เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านโรคพันธุกรรมเด็กหนึ่งในไม่กี่ท่านของประเทศไทยเราเลยนะครับศาสตราจารย์แพทย์หญิงดวงฤดีวัฒนสิริชัยกุลครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
มีขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะครับที่สละเวลามาร่วมรายการกับเรานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คงเป็นสิ่งที่ดีมากๆที่เราจะให้ข้อมูลกับคุณผู้ชมครับเกี่ยวกับเรื่องของความพิการนะครับการป้องกันและการรักษา
ยินดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะครับอาจารย์ครับความพิการจริงๆแล้วเนี่ยเราแบ่งออกเป็นกี่ประเภทนะครับอาจารย์
ถ้าเอาง่ายๆก็อาจจะมีสักประมาณ ห้า ประเภทนะคะ
ครับ
ก็ได้แก่ความพิการทางกายที่เราเห็นกันชัดๆ
อืม
เช่นแขนขาขาด
ก็คือแขนขาพิการ
หาปากแหว่งเพดานโหว่ประมาณนี้นะคะ
ครับ
แบบที่สองคือพวกที่เขาพิการทางสติปัญญา
ครับผม
นะคะก็อาจจะมีพัฒนาการช้าเรียนรู้ไม่ได้ปกติ
อืม
กลุ่มที่สามก็คือพิการทางสายตา กลุ่มที่สี่ก็คือพิการทางการได้ยินนะคะ
ครับ
ซึ่งก็อาจจะเป็นตั้งแต่กำเนิดก็ได้นะคะ
อย่างหูหนวกต่างๆนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายนะคะที่เขาแยกออกมาเลยก็คือออทิสติก
ครับ ทำไมล่ะครับอาจารย์
เอ่อด้วยความที่การให้การดูแลเนี่ยจะมีความแตกต่างไปจากอันอื่นค่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็ให้ความสำคัญในการที่จะ เอ่อค้นหาแล้วก็จัดแผนการการดูแล
เพราะถือว่าออทิสติกก็เป็นอีกปัญหาหนึ่ง
ที่พบบ่อยด้วย
ที่หลายๆท่านให้ความสนใจมากๆในตอนนี้แล้วก็การดูแลต้องเฉพาะก็เลยโดนจับแยกออกมาเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็จัดเป็นความพิการด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับถ้าพูดถึงเรื่องของความพิการในคนอายุในวัยต่างๆเนี่ยครับมีความแตกต่างกันไหมครับอาจารย์
ถ้าเราแบ่งตามอายุก็อาจจะเป็นประเภทที่พิการภายหลังใช่ไหมคะเช่นเจออุบัติเหตุหรืออะไรต่างๆ
ครับ ครับผม อ๋อครับ
กับแบบที่สองก็คือพิการแต่กำเนิดนะคะ
ครับผม
แต่นี่ในกลุ่มที่พิการแต่กำเนิดบางอย่างก็เห็นด้วยตาเปล่าตั้งแต่แรกแต่บางอย่างมาเห็นที่หลัง
อืมครับ
อย่างเช่นกรณีของหูเสียหูหนวกเนี่ยค่ะ หูเสียหรือว่าหูหนวกมาตั้งแต่กำเนิดละ แต่ว่าอาจจะมาถูกวินิจฉัยเอาภายหลังใช่ไหมคะ
อ๋อครับ
เพราะว่า
เพราะก็ยากเหมือนกันนะครับ
เพราะตอนเล็กๆเนี่ยไม่รู้ใช่ไหมคะ หรืออีกแบบหนึ่งก็คือจะมีโรคบางโรคอะนะคะ ที่ว่าเป็นโรคมาตั้งแต่กำเนิดเพียงแต่ว่า
อืม
ยังไม่แสดงอาการออกมาให้เห็น
อืม
อย่างเช่นเราอาจจะเคยเห็นเคสเด็กบางโรคกรณีอย่างโรคหายากอย่างน้องกี้น้องกันที่เราเคยพอทราบนะคะในข่าวเนี่ย
ครับ อ๋อที่เห็นกันในข่าวนะครับก็คือตอนเด็กๆปกติดีเลยแต่โตขึ้นมาแล้วเกิดความเปลี่ยนแปลง
ใช่ค่ะ แต่ว่า ก็ค่อยมีหน้าตาที่เปลี่ยนแปลงไปเขาก็เป็นโรคที่เป็นมาตั้งแต่กำเนิดเพียงแต่ว่าผลของการสะสมของสารที่ผิดปกติเนี่ยมันยังไม่แสดงออกมาให้เห็น
อืม ครับ ครับ อ๋อครับโอ้โฮฟังดูแล้วนะครับก็ค่อนข้างซับซ้อนทีเดียวถ้าพูดถึงความพิการในเด็กนะครับโดยเฉพาะความพิการตั้งแต่กำเนิดเนี่ยครับมันมีสาเหตุอะไรไหมครับอาจารย์ที่เราศึกษาวิจัยพบแล้วล่ะว่าสิ่งเหล่านี้แหละเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดความผิดพลาดเกิดความพิการขึ้นเนี่ยครับ
นะคะ อืม ค่ะเอาอย่างเช่นอเมริกาเลย
อามาตรฐานสูงสุด
ขนาดตรวจ สูงสุด
ครับ
<laughs> ขนาดตรวจกันแล้วจนเต็มที่เนี่ยยังหาสาเหตุของความพิการแต่กำเนิดได้แค่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเคสไม่เกินนั้นนะคะ
ก็ประมาณครึ่งหนึ่งที่เราจะสามารถที่จะพอทราบนะครับ
ที่พอจะทราบสาเหตุได้ ส่วนที่ไม่ทราบสาเหตุก็คือยังไม่รู้นะคะทีนี้ในส่วนที่ทราบสาเหตุเนี่ยค่ะก็จะเป็นได้ตั้งแต่ว่าปัจจัยที่ไม่ใช่เรื่องพันธุกรรมอย่างเช่นตอนอยู่ในท้องเกิดมีภาวะขาดออกซิเจนนะคะโดยที่อาจจะทราบสาเหตุว่าหรือไม่ทราบสาเหตุก็ตามว่าทำไมขาดนะคะหรือว่ามีกรณีว่าได้สารพิษบางอย่างในขณะที่ตั้งครรภ์อยู่นะคะเช่นคุณแม่ไปเจอสารพิษบางอันหรือว่าคุณแม่อาจจะมีโรคประจำตัวบางอย่างที่จำเป็นจะต้องรักษาแล้วกินยาบางชนิด
ครับผม ครับ อืม อืม อ๋อครับ ครับ อืมครับ ครับ อ๋อทั้งเรื่องของยาสารเคมี
ยาบางชนิด อ่าก็อาจจะมีผลได้
ที่ต้องได้รับตลอดนะครับครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็การติดเชื้อเราคงเคยได้ยินว่าการติดเชื้อหัดเยอรมัน
ครับ
อาจจะทำให้ทารกในท้องเนี่ยในช่วงอายุ สามสี่ เดือนเนี่ยมีความพิการได้เพราะฉะนั้นจึงได้มีการฉีดวัคซีนป้องกันหัดเยอรมัน
ครับ
วัคซีนอันนี้เราก็จะไม่ได้ฉีดแต่ผู้หญิงนะคะเราฉีดทั้งผู้หญิงผู้ชาย
ครับ อ๋อเพราะว่าป้องกันการแพร่กระจายของโรคต่อไปด้วยโอ้ฟังดูแล้วก็มีทั้งเรื่องของความพิการที่อ่ามาจากการ
ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ค่ะ ไม่ได้เป็นจากพันธุกรรม
ครับไม่ได้ไม่ได้เป็นจากพันธุกรรมก็จะมีทั้งการขาดออกซิเจนในครรภ์นะครับมีทั้งโดนสารพิษโดนยาหรือการติดเชื้อทีนี้มาอีกกลุ่มหนึ่งบ้างดีกว่าครับอาจารย์ก็คือเรื่องของโรคที่เกิดจากพันธุกรรมเนี่ยครับมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับแบบนี้ครับ
ค่ะ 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 โรคในกลุ่มที่เกิดจากพันธุกรรมเนี่ยนะคะเราอาจจะเคยได้ยินเรื่องโครโมโซม
ครับ
นะคะว่าเป็นพันธุกรรมแบบหนึ่งบางทีเราก็ได้ยินพูดกันว่ายีนก็เป็นพันธุกรรม
ครับ ก็งงกันใหญ่เลยนะครับว่าตกลงแล้วเอ๊ะจะยีนหรือจะโครโมโซมหรือว่าจะเป็นยังไงกันแน่
นะคะ ค่ะ ต้องบอกว่าเขาคือเครือกันนั่นแหละค่ะ
ครับ
ถ้าเราคิดว่าตู้เอกสารแล้วกันนะคะ
ครับ
ตู้หนึ่งคือโครโมโซม
อืม ครับผม
คนเรามีมีโครโมโซมอยู่ยี่สิบสามคู่
ก็คือมีสิบสามตู้นะครับ
อ่ามียี่สิบสามตู้
ครับ
แล้วแต่ละตู้เนี่ยเปิดลิ้นชักออกมามีแฟ้มเยอะแยะเลยแต่ละแฟ้มคือหนึ่งยีน
ครับ ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเวลาเราบอกพันธุกรรมผิดปกติ
อ๋อ ครับ
เราอาจจะบอกว่าในระดับโครโมโซมก็ได้ก็คือเห็นทั้งตู้แหว่งหายไปเลย
ครับ ก็คืออ่าตู้หายไปเลยหรือตู้เกินมาหรือตู้
นะคะใช่
เสียนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าระดับยีนก็คือละเอียดไปกว่านั้นอีก
อ่าเราก็เราก็มองภายนอกไม่เห็นถูกไหมคะ
นะครับ ครับผม
เราก็ต้องใช้วิธีละเอียดเพิ่มขึ้นไปอีกในการที่จะตรวจ
อืมครับ
ทีนี้ถามว่าแล้วโครโมโซมหรือยีนเนี่ยมันผิดปกติได้ยังไงบางครั้งเนี่ยพ่อแม่โครโมโซมและยีนเนี่ยปกติดีนะคะแต่ว่าในเวลาที่เขามีการสร้างเซลล์ไข่หรือเซลล์อสุจิอะค่ะ
ครับ ครับ
ซึ่งไข่กับอสุจิเขาจะต้องผสมกันใช่ไหมคะเพื่อจะเป็นตัวอ่อนแล้วก็พัฒนาเป็นทารกเนี่ยในบางครั้งบางคราวเนี่ยเวลาที่ร่างกายมีการสร้างเซลล์ไข่หรือว่าสร้างเซลล์อสุจิเนี่ย
ครับ อืม ครับ อืม
ก็เกิดอุบัติเหตุหรืออุบัติเหตุได้
พอมาผสมกันแล้วก็เลยเกิดเด็กที่ผิดปกติขึ้นนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะอันนั้นก็เป็นแบบหนึ่งที่พบเกิดขึ้นได้นะคะทีนี้เราก็ยังเรียกว่าโรคพันธุกรรมเหตุผลเนื่องจากว่าเด็กคนนั้นก็เท่ากับมีสารพันธุกรรมผิดปกติ
ครับ ครับ
ต่อไปเมื่อเขาเติบโตแล้วมีครอบครัวเขาก็สามารถส่งทอดความผิดปกติให้ลูกได้
อ๋อคือติดตัวเข้าไปซะแล้วนะครับ
ค่ะ
นี้เรามีอะไรคร่าวๆไหมครับอาจารย์
ทีนี้มีพันธุกรรมอีกบางแบบนะคะที่อาจจะน่าสนใจก็คือว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้มีอาการนะคะคุณหมอแต่ว่ามีผิดปกติแบบที่เราเรียกว่าแฝง
ครับ ครับ
เราอาจจะเคยได้ยินว่าคนเราเนี่ยมียีนเป็นคู่มีมีโครโมโซมเป็นคู่หรือพูดง่ายๆก็คือว่าเราจะต้องได้พันธุกรรมครึ่งหนึ่งมาจากพ่อเรา
ครับ ครับครึ่งหนึ่งมาจากคุณแม่นั่นเอง
ครึ่งหนึ่งมาจากแม่เรานะคะ
ครับ
ทีนี้พันธุกรรมบางประเภทเนี่ยถ้าเราผิดปกติยีนเพียงแค่ข้างเดียว
ครับ
เราจะไม่มีอาการแต่ถ้าเราผิดปกติสองข้างนะคะเรามีอาการได้
ครับ ครับ
อย่างกรณีหลังเนี่ยจึงทำให้บางครั้งเนี่ยเราพบว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้มีอาการอะไรเลยนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมีอันเนี้ยแฝงอยู่
ครับ ครับ
ผิดปกติที่ข้างหนึ่งทีนี้บังเอิญเวลามีลูกเนี่ยก็ขึ้นกับว่าท้องนั้นเนี่ยเขาเอาชิ้นปกติหรือชิ้นผิดปกติมาใช่
อืม จากทางฝั่งคุณพ่อมีซ่อนอยู่ขาหนึ่งคุณแม่แอบมีซ่อนอยู่ขาหนึ่ง
ค่ะ
แต่ดันเป็นโรคที่ประเภทที่ซ่อนอยู่ขาเดียวไม่มีอาการ
ใช่ อ่าฮะ
พอมาแมทช์เจอกันปุ๊บนะครับ เกิดปัญหาขึ้นมาเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ฟังดูแล้วนะครับ ความพิการส่วนหนึ่งเลยก็มาจากพันธุกรรมนะครับ ทั้งเรื่องของโครโมโซม เรื่องของยีนนะครับ แบบนี้เนี่ยครับ คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ทั้งหลายนะครับ แน่นอนว่าไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่ดีกับลูกแน่ๆ เราจำเป็นต้องตรวจโครโมโซมกัน หรือตรวจยีนกันทุกคนเลยไหมครับอาจารย์
ถ้าตอบแบบสั้นๆเลยนะคะ
ครับ
ไม่จำเป็นที่จะต้องตรวจทุกคนนะคะ
ครับ
เราจะใช้วิธี คัดกรองว่าเราเสี่ยงสูงหรือเสี่ยงต่ำเวลาที่เราเรารู้ว่าญาติพี่น้องเรามีลักษณะพิการแต่กำเนิดไม่ว่าจะเป็นทางร่างกายสติปัญญาทางหูทางตาอะไรก็ตามเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
ถ้าเราพบว่ามี แนะนำนะคะว่าควรจะปรึกษาแพทย์ซะตั้งแต่ก่อนแต่งงานเขาจะได้ตรวจหาชัดเจนว่าในรายนั้นๆนะคะมีสาเหตุจากทางพันธุกรรมหรือไม่
ครับ แหมฟังดูแล้วนะครับ อย่าเพิ่งกลัวจนเกินไปล่ะครับ เดี๋ยวในช่วงหน้าครับ รายการ Doctor Smith ของเรามีข้อมูลดีๆจากอาจารย์ดวงฤดีนะครับ มาฝากกันเกี่ยวกับเรื่องความพิการแปลกๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดการป้องกันและจัดการกับความพิการแต่กำเนิดครับ ต้องติดตามใน Doctor Smith ช่วงหน้านะครับ สักครู่เดียวครับ ครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมได้มอบผลิตภัณฑ์จากยูซ รินให้กับน้องพายไปใช้นะครับเนื่องจากน้องพายเป็นสาวที่รักกิจกรรมการออกกำลังกายมากๆเพราะฉะนั้นก็เลยมีปัญหาเรื่องการอุดตันใต้ผิวจากการที่มีเหงื่อผสมกับเครื่องสำอางที่ล้างไม่หมดนั่นเองครับผ่านไปแล้วหนึ่งสัปดาห์นะครับเราไปดูกันดีกว่าครับว่าตอนนี้ผิวของน้องพายจะเป็นไงบ้างครับ
I'll pick you up when you're down. Be there when no one's around. When you're in unfamiliar places, count on me through life's
สวัสดีค่ะพี่โอ๊ค
สวัสดีครับน้องพาย
ปรึกษาพี่โอ๊คหน่อยว่าผิวหน้าพายเนี่ยดูดีขึ้นหรือยังคะ
เรามาตรวจให้ละเอียดกันนิดนึงดีกว่าด้วยเจ้าเครื่อง Acne Digital Microscope นะครับมาดูกันนิดนึงนะครับว่าสภาพผิวน้องพายตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ
ได้
น่า
แค่นี้รู้สึกเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าผิวหน้าดีขึ้นมากเลยจากสัปดาห์ที่แล้วเนาะก็แบบเห็นตัวเองทุกวันแต่ก็เออผิวหน้าเราดีขึ้นจริงๆนะแต่ก็ไม่กล้าจะคิดไปเองหรือเปล่าเข้าข้างตัวเองไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
<laughs> จะชมตัวเองหรือเปล่า ครับ
มั่นใจได้แล้วค่ะว่าสิวจะไม่กลับมากวนใจอีก
ครับสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านก็เหมือนกันนะครับใครที่อยากให้ผมไปตรวจรักษาสิวให้ฟรีๆครับต้องติดตามในเว็บไซต์ของ Eucerin หรือที่ Facebook ของ Eucerin ก็ได้ครับส่วนสัปดาห์หน้านะครับผมจะไปไขปัญหาผิวพรรณให้กับใครนะครับต้องติดตามนะครับสำหรับคุณผู้ชมครับใครที่อยากตรวจสุขภาพผิวอย่างละเอียดนะครับด้วย Acne Digital Microscope ไปได้เลยครับที่วัตสันใกล้บ้านคุณครับ